เก่งแท้เก่งแท้ ต่อไป ออกช่อง7นะ สี่เหลี่ยมสี่ทิศ
อยู่ๆก็มาหวานใจ
5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ที่2ลง
เอาอกเอาใจกับเธอ มาออดมาอ้อนอย่างนั้นฉันดูว่ามันยังไงยังไงอยู่นะ
8 ที่3 two พลิกตัวหันตบมือแล้วทัด 8 ง่ายๆท่านี้ไม่ยากนะคะขออีกที
เปิดปากก็เห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่า
ขึ้นไป 1 2 3 4 5 6 7 8 8ที่2ลงหลัง
ทำเป็นไม่ยิ้มมุกเก่า ฉันก็ฉันเดา
ก้าวขึ้นบน two step 8 3แล้วพลิกตัวพลิกทัด 1 2 3 4 5 6 7 8 ทัดขึ้น
ใจเธอไม่ ความรัก ต้องกา รอะไรจากฉัน
ทัดลง
เท่าที่
8 2ลงมา
พอรู้ทัน
8 3 two step 9ชิด9ชิดพลิกตัวหัน1 2 3 4 5 6 7 8ดึงขึ้นมาขึ้นบน
ฉันรู้นะ ว่าเธอ
หลัง
คิดอะไร แววตา
two 3 4 หัน
ในหัวใจ
1 2 3 4 5 6 7 8เอาใหม่2
คิดอะไร
3 4 5 6 7 8 2ลงหลัง8 3เดิน ประมือ8 4หัน8 1ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 two ประมือ
เปิดปากก็เห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่า เป็นไม่ยิ้มมุก
ประมือแล้วหัน
ฉันว่าฉันเดาใจเธอ
6 7 8ไป1 2 3 4 5 6 7 8ลงหลัง ลงหลังลงหลัง two step 9ชิด9ชิด
เท่าที่เห็นคงพอรู้ทันเธอมีแผนการ
พลิกตัว แล้วใหม่ค่ะไป1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8อาจารย์
แววตามัน ฉันรู้
วู้
ว่า
หันมา
คิดอะไร
แล้วใหม่นะไป1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8จ้ะ3 4มา เอาใหม่นะไป1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8มา ประมือ หัน
เธอคิดอะไร
โอ้ยทำไมเก่งกันจังเอาไหมโอ้โหท่ายากขนาดนี้ ลงหลัง <laughs> two step อาเจอ พลิกตัวแล้ว step ทัดจ้า เอาใหม่ขึ้นมา2 3 4ลง ลง ลงขึ้นมาแล้วจบ <laughs> โอ้เยี่ยม